ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันเช่นเคยครับ ตอนบ่ายๆแก่ๆนะครับ ก็กำลังถอดก้านขึ้นนะครับ พอดีบ่อนี้เจาะไปแล้วน้ำไม่ได้เท่าที่ควรนะครับผม เจาะไป 80 เมตรได้น้ำไม่แค่ 2 คิวนะครับ ก็ไม่ตามเป้านะครับ ก็จะย้ายรูใหม่ครับ จะเจาะอีกบ่อนึงนะครับ วันนี้ก็ต้อง บ่อนี้ต้องไม่ได้ครับไม่ได้ พอน้ำน้อยครับ ไม่ตามเป้า เราก็เลยจะขุดเจาะบ่อที่สองให้ลูกค้านะครับ หาบ่อใหม่ครับบ่อนี้ไม่ได้ครับน้ำน้อย ถ้าน้ำน้อยเราก็ไม่เอาครับมัน คุยกับลูกค้าไว้น้ำในการเกษตรนะครับ น้ำได้แค่2 คิวเองนะครับ ก็เลยจะย้ายรูใหม่นะครับ หาที่ใหม่เจาะ พอดูแล้วไม่เข้าไม่น่าจะ น้ำไม่น่าจะเยอะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนที่ลองดูอีกสักรูนึงนะครับ ก็ 80 เมตรครับบ่อนี้ไม่ได้อะไร ได้แต่น้ำน้อยครับไม่เอาครับ ก็เลยจะเจาะใหม่ ก็วันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ก็คงพักผ่อนแค่นี้นะครับถอดก้านก็ขึ้นก็คง พัก ค่ำพอดีครับ นี่แหละครับคือไม่ใช่ว่าจะเจาะได้ทุกบ่อครับ น้ำน้อยน้ำไม่มีก็ต้องย้ายที่เจาะ ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นนะครับ แต่เราก็ยังไม่ยอมนะครับ รูแรกไม่ได้เราก็ต้องหาอีกสัก ที่หนึ่งนะครับ อีกรูหนึ่งถ้าไม่ได้ก็ถึงจะยอมแพ้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันพรุ่งนี้ค่อยติดตามอีกทีนึงครับผม สวัสดีครับ